มาดูหุ้น IPO ปรับฐานกันหน่อยครับ INGRS อันนี้เป็นบริษัทเกี่ยวกับชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูการปรับฐานครับ และการเข้าตลาดมา ตอนดูเนี่ยให้ดูว่ามันมาจากไหน หรือว่ามันมาจากราคาเท่าไหร่ ขึ้นไปเท่าไหร่ ลงมาปรับฐานเท่าไหร่นะครับ ให้ดูว่าให้เห็นกราฟทั้งหมดของหุ้นตัวนั้นๆครับ เข้าตลาดมาปรับฐาน 1.35 ทำไฮสูงสุด 1.56 และปรับฐานลงมาเรื่อยๆ จนสุด 24 สตังค์ครับ 24 สตังค์นะ ตอนนี้ทำไฮสูงสุดอยู่ที่ 0.66 ใช้วิชาเดิมครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดก่อนนะครับ ตีให้มันมาใกล้ราคาปรับฐาน 24 สตางค์ที่แจ้งเมื่อกี้ครับ แล้วปรับไปที่ Day เพื่ออ่านเทรนใน Day เราไม่อ่านเทรนใน Time Frame ใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะดูยากนะครับ จัดทรงเส้นก่อนนะครับ พอจัดทรงเส้นเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยว่าเทรนหุ้นตัวนี้ใน Time Frame Day ตอนนี้เป็นยังไงครับ พออ่านออกไหม ดูกันมาหลาย EP แล้วนะครับ เทรนตอนนี้ของ INGRS เป็นเทรนขาขึ้นใน Time Frame Day ไปแล้วครับ เพราะว่าผ่านเส้น 200 วันเรียบร้อยแล้วครับ เส้น 200 วันอยู่ที่ราคา 0.48 นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ 60 ตังค์นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ จุดเข้าสะสมที่ดีจะเป็น 2 จุดคือจุดนี้ บอกโดยเส้นเทรนเส้นกดครับ เมื่อกราฟราคาผ่านเส้นเทรนเส้นกดเนี่ย ส่วนใหญ่จะขึ้นย่อไม่กี่รอบแล้วก็จะขึ้นไปยืนเหนือครับ ถ้าเกิดแบบว่าหุ้นตัวนี้ตั้งใจว่าจะเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แต่ตรงนั้นก็อยู่ที่อารมณ์ตลาดด้วยนะ ว่าเขาฉุดขึ้นหรือฉุดลงนะครับ และบอกโดยเส้น 200 วัน เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันครับ ขึ้นไปยืน 0.48 ได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ายืนแล้วไปได้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณดูจากติ๊กเกอร์วัวครับ ตัวแรกครับ ตัวซ้ายมือนะ จากเดือนเมษปี 2020 กว่าจะมาขึ้นจริงๆนะครับ เป็นพฤศจิกายน 2020 เหมือนกันครับนะครับ กว่าจะขึ้นจริงๆเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนครับ เผลอๆครึ่งปีเนาะ เผลอๆครึ่งปีนะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วถามว่าจะขึ้นพรวดพลาดเลยไหม ตอนนี้ต้องอ่านแนวรับแนวต้านก่อนครับ แนวต้านตอนนี้อยู่ 0.64 และ 0.79 ครับ แนวรับใกล้สุดเป็น นี่ครับหัวนี้เลย 0.55 ถัดลงมาเป็นแนวรับ 0.49 นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่า INGRS ผ่าน 0.64 จะมีโอกาสขึ้นได้แรงไปถึง 0.79 นะครับ เริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้มันทำธุรกิจอะไร เดี๋ยวผมจะเอางบการเงินมาแนบครับ แล้วก็เอาลักษณะธุรกิจมาแนบใน fact sheet เนาะของเว็บ Settrade ครับ ถ้าใครอยากเข้าไปดูเองก็เข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้เป็น IPO มาตั้งแต่ โอ้โห เข้ามา 2000 ก่อน 2018 ครับ 2017 ประมาณกลางปีและออกท้ายปีนะครับ เห็นการปรับฐานเขาไหมครับ กว่าจะลงมาปรับได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเดือน 2 เดือนนะ บางทีมันเป็นปีครับ กว่าจะปรับฐานจบ เก็บหุ้นจบครับ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าหุ้นหนึ่งตัวก่อนจะเข้าตลาดเนี่ย มันจะมีจำนวนหุ้นที่กำหนดกับตลาดไว้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่แน่นะครับ ถือเจ้าของแล้ว ถือหุ้นส่วนแล้ว ถือหุ้นรายใหญ่ของเขาแล้วเนี่ย เขาจะแบ่งออกมาเทรดจากตลาดครับ ว่ามีเท่าไหร่ รายย่อยถืออยู่เท่าไหร่ เขารู้หมดครับ แล้วถ้าจำนวนหุ้นมันไม่คืนเข้าไปเนี่ย เขาจะไม่สามารถเอาหุ้นตัวนี้กลับขึ้นไปได้ครับ เขาต้องได้จำนวนหุ้นที่มากพอ ถึงจะลากกลับไปได้ โดยธุรกิจเขา โดยงบเขาจะมองออกว่าธุรกิจเขาเนี่ยสามารถเติบโตภายใน 3-5 ปีข้างหน้าได้ไหม มีคู่แข่งมากไหม แล้วก็การบริหารมันอยู่กับผู้บริหารนะครับ ส่วน 70% อยู่ผู้บริหารด้วยว่าเขาบริหารเนี่ยมันกำไรไหม หนี้สินมันเยอะไหมนะครับ แล้วการบริหารเนี่ยมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไร มันต้องต่อยอดไปเรื่อย มันถึงจะมีกำไรเข้าบริษัทถูกไหมครับ เขาถึงมีการแบบบางทีหุ้นบางตัวเนี่ย พอเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยโหหุ้นขึ้นนำพรวดพลาดเลย มันก็เป็นไปได้ครับ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่การบริหารด้วยนะครับ สรุปแผน INGRS ครับ แนวรับ 49 สตางค์ แนวรับใกล้สุด 55 สตางค์ครับ ห้ามหลุด 2 แนวรับนี้ครับ เพราะว่ามันใกล้ 0.48 ด้วยเนาะ แนวต้าน 0.64 0.79 ครับ ถ้ายืน 0.64 ได้เนี่ย ยังไงก็ขึ้นได้ง่ายกว่าลงครับ มองขึ้นง่ายกว่าลงเนาะ โอเคครับ สรุปแผน INGRS ประมาณนี้ครับ